พามาแลรถไฟ วิ่งผ่านไป สายหาดใหญ่โกลก ที่ตรงนี้ยังอยู่บ้านพลู รถติดรอรถไฟผ่าน เห็นไหมมารอแล้วนาน วิ่งผ่านไปแค่แป๊บเดียว ปลายทางคงอยู่ไกล หัวใจยังโดดเดี่ยว รถไฟวิ่งขบวนเดียว ส่งคนไปสู่ปลายทาง ไปแล้วครับพี่น้องครับ รถไฟครับ รถไฟจะมาหลายขบวนนะครับ ต่อวันนะครับ ถนนบ้านพลูตรงนี้ครับ แต่ว่าดีครับพี่น้องครับ ถนนบ้านพลูตรงนี้ซ่อมกันแล้วซ่อมกันแล้ว ไม่รู้ต่อใดยังผ่านลอยข้ามรางรถไฟ คนล้นกันมาครับตรงนี้ครับนี่ เพราะว่ารางรถไฟมันอยู่เฉียงๆ เลย รถเครื่องคว่ำบ่อย <laughs> นะครับ ไม่รู้ซ่อมถาวรต่อใด เป็นกำลังใจให้กันแล้วครับ